Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jupo pulok deh dale line pohong sirih gajoh. Jadi hari ni kito mari nok kecek, nok wi kena sepohong kayu hok dale ning, khasiat gapo, caro nok tane lagu mano. Sebab ubak goni ni yo payoh cari. Ore Sie yo minat bena. Yo buat ubak, mace-mace ubak, buat hok percayo dio dale tane, dale beledi pun ado. Deh. Ha, tu dio. Jadi, sapo-sapo dio minat nok tane ubak goning, buleh bubung tengok daun dio lagu mano. Ni ore panggil pohong sirih rima. Ni pun sirih rima. Yo daun dio come, caro nok tane dio nyo ambik aka. Aka kerak apo tane sirih biaso tu lah. Kito tane lagu mano sirih lagu tu kito tane. Dio bare ni, dio bare payoh ado, kalu kito tane dale beledi ko come lagi tane dio. Dale beledi. Yo pohong yo sena pohong. Pohong sena. Yo khasiat dio ubak dio banyok perkaro ni. Daroh gigi buleh, gigi daroh bekok rosi. Atawo kito ni nyakit, sakit gigi sokmo. Satu. Satunyo nyakit dale rosi kito. Gigi kito tok gagoh. Nombor 2, mulut kito bau busuk. Pohong goni. Nombor 2, mulut kito bau busuk. Nombor 3, sakit perut. Sakit perut ado rawik dale perut tu. Nombor 4, riuk duk lekak di tekok. Nombor 4 tu. Kuruk-kuruk duk sokmo panggil riuk. Nombor 5 tu, nok wi air liur kito tamboh ado. Air liur kito tu tak dok kering sokmo tu. Lebih-lebih lagi ore isap rokok tu. Ha tu, air liur tu, air liur nok jadikan nyakit. Pah nombor 6 pulok ore bau busuk tubuh. Ha, yo buleh. Bau busuk tubuh tu untuk ore bau busuk tubuh. Neh, ha tu nombor. Ha, dio ne perkaro. Dio ado lagi lah. Pah tengok pulok dale tu berapo perkaro-perkaro deh. Ha, caro nok tane ubak tu, yo, sapo dio minat, buleh berhubung mari, kito nok ata kok dale line deh. Nok ata kok dale line, nombor telefon deh. 083 491 881 deh. Ha, so lagi 093 491 881. Ha, atawo nok berhubung dale line pun buleh. Ha, hok ni kito up dale YouTube untuk wi kena pohong ubak. Ore panggil ubak pohong Sirih rimah. Sirih rimah. ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจออีกครั้งนะครับ ในเวลาเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราอัดคลิปใส่ใน YouTube นะครับ ก็วันนี้เราจะแนะนำสมุนไพรที่หายากนะครับ คือว่าสมุนไพรพลูลงยานะครับ ลงยา นี่ภาษาไทยเรียกว่าพลูลงยา หรืออีกบางตำราก็เรียกว่าพลูนาค พลูนาคนะครับ ก็วิธีการใช้ต่อนะครับ ใช้ปลูกสมุนไพรนี้ มันเหมือนพลูทั่วๆ ไปนะครับ ปลูกได้ ตัดเป็นท่อนๆ นะครับ ปลูกได้ในกระถางก็สวยมากนะครับ ในตลาดเดี๋ยวนี้ก็ต้องการเยอะ เพราะว่าสมุนไพรเหล่านี้คนปลูกเยอะ เป็นพืชมงคลด้วย แล้วก็เป็นยานะครับ เป็นยา ยาก็มีไม่ใช่ธรรมดานะครับ มีสรรพคุณหลายสรรพคุณ ก็คือหนึ่งนะครับ คนที่ฟันไม่แข็งแรง ฟันไม่แข็งแรง หรือว่าเป็นเหงือกบวม ออกเลือด ออกเลือดประจำนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ ก็ให้ต้มกินนะครับ สอง ดับกลิ่นปากนะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกัน คนเรานี่ก็กลิ่นปากนะครับ กลิ่นปาก เวลาเช้าๆ ก็กลิ่นปากนะครับ สาม แก้ปวดท้อง ปวดท้องนะครับ ปวดท้อง สี่นะครับ ขับเสมหะ เสมหะแห้ง เสมหะเหนียวนะครับ ขับเสมหะ แล้วก็เป็นยากระตุ้นน้ำลายด้วยนะครับ เป็นยากระตุ้นน้ำลาย ก็หกนี่ก็ขับเหงื่อ เฉพาะคนที่มีกลิ่นกายมากนะครับ เหม็น ก็ลองใช้ดูนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับ สรรพคุณ แล้วก็ถ้าจะรู้อีกเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ ใน YouTube หรือว่าในเว็บไซต์ก็มีนะครับ นี่ถ้าใครสนใจพลูลงยาหรือว่าพลูนาคนะครับ ทักไลน์นะครับ มานะครับ ผมจะส่งไปนะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ ใครสนใจสมุนไพรเหล่านี้นะครับ ก็การปลูกนะครับ การปลูกเนี่ย ปลูกสมุนไพรลงยานี่ หรือว่าสมุนไพรพลูนาค ก็ปลูกแบบพลูทั่วๆ ไปนะครับ ตัดเป็นท่อนๆ ก็ปลูกในกระถางก็สวยมากนะครับ อันนี้พลูยา นี่พลูยานะครับ ก็วันนี้เจออีกครั้งนะครับ กับนายอดุลเซะยากุนะครับ ที่ว่าพลูช้างนะครับ อยู่ในเว็บไซต์นะครับ หรือว่าอยู่ในเพจ 2 นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับ วันนี้ก็จบเท่าเพียงนี้นะครับ เรามาเจออีกโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ